สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกันค่ะ เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ โดยการที่เราจะมาเล่นเกม Roblox map เดียว map เดียวเดียวเท่านั้น เดียวเท่านั้นนะคะ เดียวเท่านั้นนะคะ ซึ่ง map ฮอสเชปูสเกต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  map ตกนรกนั่นเองค่ะ
Aommie ดูคลิปที่วันนี้คุณครูส่งมาแล้ว
บ้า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 ไปเลยไปเลย อืมอืม เค แอปของเราจะอยู่ข้างบนนะ แป๊บหนึ่งมันลงทางไหนเนี่ย แป๊บ เราจะลงไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ โอเคเราไปเล่นใหม่ดีกว่า เฮ้ยเราค้างทุกคนแล้วเราจะดูได้ไงว่าไปทางไหนบ้าง โอเคแมปค้าง ทุกคนเราจะมา เล่นแมปเอ่อ เราก็ได้ที่ไม่ใช่ออบบี้อ่ะเกลียดออบบี้มากที่สุดตอนเนี้ย อ่า เออ เอส ซี พี สองศูนย์ศูนย์แปด ก็ไม่ดีกว่าไม่เลย เอส ซี พี ดีไม่เลย โอเค โอเค เราเล่นแบบนี้เถอะอยากเล่นมาก ครับอีกแล้วเหรอข้าวอีกแล้วเหรอ โอเคเราเล่นแบบนี้ดีกว่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้ฉันชอบมากเลยฉันชอบมากเลยแบบเนี้ย จึ๊บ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 โอเคนะคะขอ reset เฮือก เฮ้ยตายอย่างน่าอาราดไม่มีเลือด นะคะทุกคน รู้ไหม reset แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น รู้ไหม reset แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น จะดา เกาะกลับได้ ให้ทุกคนแป๊บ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  สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วยนะ มาชั้นแรกๆให้บ้านนี้ แล้วก็ดูดกลับ แล้วก็ขึ้นไปอีก ขึ้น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 ไปอีก โอ้ my god เราขึ้นไปอย่างตั้งใจเถอะ โอเค ขึ้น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 ไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้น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 ไปเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็กระโดดปิ้ง แล้วก็โดนดูดกลับมานะคะทุกคน อีกหลายร้อยพันล้านเมตร กว่าจะถึงก็สิบชาติพอดีแหละ
อย่าอย่าอย่าเอามี่อย่าโดนมือ
นี่ นี่เป็นแอปใหม่มันมีเวลาบอกด้วย
เฮ้ยพี่แอนถ่ายไว้อยู่พี่แอนจะมองหน้าจอไม่อยู่
ไปเร็วไป วิ่ ก็โดนดูดกลับมานะคะ ก็ไปต่อไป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  ก็ว่ารอนดอ เฮ้ยเหมือนเราเลยทุกคนคนนั้นเหมือนเราเลย ขึ้นขึ้นโอ้ my god ขึ้นมาสุดแล้ว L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  มาทุกคนรู้ไหม ถ้าเรามาตรงนี้ แล้วก็โดดไปตรงนี้เหมือนมิติมันดูดเราอะ กันลงมามาจิกมา ซึ่งเราก็กลับด้านเหมือนกับเพื่อนเลยเฮ้ยคนนี้เราเคยเจอใน TikTok เฮ้ยคนนี้เป็นคนดังใน TikTok เลยเนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้ที่กำลังห้อยโหนสลิงติงติงอยู่เนี่ยสองคนนี้เราเคยเจอใน TikTok สองคนนี้ที่ใส่ชุดสีฟ้า อืม เนี่ยเอ้ยเพื่อนทำได้ไง อ๋อเพื่อนโดนมิติดูด ลืมไปว่าเพื่อนโดนมิติดูด เนี่ยไอหน้าผีผีแบบเนี้ย เราเคยเจอใน TikTok เราเคยเจอใน TikTok เราเคยเจอใน TikTok อุ้ยเราดีใจดีใจมากๆเลยที่เจอคนใน TikTok อ่ะ เอ้ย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  ไอ้ยายยาย I believe it's bye Dream I can do on the silence in the sky โอเคนี่ก็ห้านาทีสามสี่สิบกว่านาทีแล้ว เราขึ้นไปกัน ถ้าเราว่าเราไปเล่นแบบอื่นเถอะแบบนี้เราไม่ชอบ เฮ้ย เพื่อนเล่น เอส ซี พี สองศูนย์แปดเหรอ ไม่อะเราเล่นอันนี้ดีกว่า เรายี่สิบหกแล้วอุ้ย เราเขาจะแข่งจนกว่าเพื่อนจะตาย เรามีเวลาเล่นก็เล่นไป เออไปเลย เออไปตรงนั้นก็คือตาย วิ่งขึ้นไปเลย เขาได้ไปเข้าแข่งขันแล้วทุกคน เนี่ยแต่เราจะไม่ฆ่าคนนะคะ โอเค ไป เราต้องค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆดักไม้บาน อือฮะอือฮะ อ่าต้องวิ่งเลยทุกคนต้องวิ่งไปหาเพื่อนคนนั้น อึ๊บชึบ เออเกือบไปรอดอ้ายเพื่อน รอชื่นด้วย โอเคทุกคนเราถ่ายไปเจ็ดนาทีแล้ว อือฮึ ไปต่อยังไงเราก็จะไม่ท้อไม่แท้ไม่ท้อเลยจ้า ไม่ไอ้ายตกไปโซนสีฟ้าแล้วไป ทุกคนเราจะไม่ท้อเราเราจะไม่ท้อแท้ ต้อง win this Aommie สิต้อง win this Aommie สิ อยู่ตรงนั้นคงดียอมเดทเถอะ Are you ready? ให้ทุกคนเราลืม The box ไอ้ สีเหลืองโหสีม่วงนี่คือแบบ ไปหมดแล้วว่ะไอ้ ไป ชนเข้ากับผู้แข่งขันที่แบบไม่มี เย้ win is on me สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ